เครื่องตัดหญ้า สตาร์ทติดแล้วรอบสูง หรือเครื่องเร่ง ให้ใช้ไขควงปากแบน คลายเข็มตั้งรอบออก หรือให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา คลายหรือหมุนเข็มตั้งรอบออกจนกว่า เครื่องตัดหญ้าจะสามารถเดินเบาได้เป็นปกติ หรือถ้าเครื่องตัดหญ้าเดินเบาแล้วดับ หรือเหมือนจะดับ ให้ใช้ไขควงปากแบน ทำการหมุนเข็มตั้งรอบไปตามเข็มนาฬิกา หมุนไปจนกว่า เครื่องตัดหญ้าจะไม่ดับ หรือเครื่องตัดหญ้าสามารถเดินเบาได้เป็นปกติ และอย่าหมุนเข็มตั้งรอบเข้ามากจนเกินไป เพราะจะทำให้เครื่องตัดหญ้ามีรอบสูง เมื่อเครื่องตัดหญ้าสามารถเดินเบาได้เป็นปกติแล้ว ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา เครื่องตัดหญ้าเร่ง เครื่องตัดหญ้ารอบสูง และเครื่องตัดหญ้าเดินเบาไม่ได้ เครื่องตัดหญ้าเดินเบาแล้วดับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ